จะเอ๋
คุยคนเดียวจนโตเลยกว่าจะไปมาร์กยังพูดได้นี่คุยคนเดียวตลอดเลยเล่นคนเดียวเล่นตุ๊กตาแล้วพูดอยู่คนเดียวอ่ะ มันมีเพื่อนมันก็เลยต้องเพื่อน
เหมือนมีความรู้สึกว่าไอ้เน็ตเพิ่งแบบเพิ่งตัวเล็กๆไม่นานนี่เอง ตอนนี้มัน15แล้วมั้ง
ฉันกลับจากตลาดนัดกะจะไปกินแกงส้มให้อร่อยเลยสองถุงหามีฟาดซะเรียบเลย กินข้าวแต่เช้าไม่มีค้นหาไม่มีเลยถามมีแกงส้มไปไหนล่ะมีกินก็กินฮะกินสอง
ไม่บอกฉันนะฉันจะแจกไว้สักถุงยกไปสามถุง
ฮะกินสองถุงเนี่ยนะ
ว่าอยากกิน
ว่ากินเปล่าๆบอก
ฉันรู้ว่าฉันแกงอร่อยเธอติดใจเดี๋ยวฉันแกงให้ใหม่
ใช่เป็นคนชอบกินแกงส้มแล้วที่ใส่มะรุมไง
อร่อยนะ
มันหอมไง
เนี่ย
ไม่ได้ไปตอนไหน เลยไม่ได้
ชอบกินอะไรแบบ
กลางวัน
ชอบกินลูกแตงโมอ่ะ
วันหรือคืนวะ
ฉันตักว่าฉันจะเลือกที่มีลูกแตงโมเยอะชอบกิน
ออกไปตั้งคืนนะ ไปหา
กินต้มไหมลูก
ข้าวกับไข่ดาว ก็ออกก็เลยไป กลับมายังไม่ถึง11 โมงเลย แค่4 โมงครึ่ง